สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง The Unborn Child เรื่องราวของหนุ่มสาวม.ปลายที่เกิดผิดพลาดโซเดมาคอมกันจนท้อง และด้วยความที่พวกเขากลัวว่าที่บ้านจะรู้ และจะไม่มีอนาคตเขาก็เลยเลือกแก้ปัญหาด้วยตัวเอง จนสุดท้ายครูมารู้เรื่องนี้เข้า พวกเขาจะทำยังไง เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน ทุกคนเบื่อไหมเวลามีโฆษณามาขัดจังหวะ ดูได้ไม่ต่อเนื่องนี่เลย แอดขอแนะนำ ยูทูบ พรีเมี่ยม ที่เริ่มต้นแค่เพียง สิบเก้า บาทเท่านั้น หรือแบบรายเดือนแค่ หกสิบเก้า บาท ดูเพลินๆต่อเนื่องได้ทั้ง Youtube และ Netflix ไม่พอยังมีโปรพิเศษอย่าง ยูทูบ พรีเมี่ยม แบบถาวร จ่ายแค่ สองร้อยหกสิบเก้า บาท โปรดีๆแบบนี้มีจำนวนจำกัดแค่ สิบ ท่านต่อวันเท่านั้นนะ อย่ารอช้ารีบเลยก่อนที่สิทธิ์จะเต็ม หรือจะปลดล็อก ChatGPT Plus ที่มาพร้อมกับคู่มือการใช้งาน เริ่มต้นแค่เพียง แปดสิบเก้า บาทเองนะ ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายแสนง่าย แค่แอดไลน์ไปที่ แอท doggypm หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้เลย Doggy Premium เขามีฐานลูกค้าเยอะมากๆ เขามีแอดมินคอยบริการหลังบ้านให้ด้วย แถมยังมีบริการแจ้งเตือนหมดอายุอัตโนมัติ หากใกล้หมดอายุต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอด ไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆให้เลือกอีกหลากหลาย เช่น Disney Plus iQIYI Max โฟร์ เค วี ที วี กับแอปสตรีมมิ่งที่มีให้เลือกมากกว่า หกสิบ แอป ที่โปรแรงแต่ราคาไม่แรง อย่าลืมแอดไลน์ไปที่ แอท doggypm เริ่มเรื่องกันที่สามคนพ่อแม่ลูก แม่ชื่อว่าพิมพ์ พ่อชื่อว่าไต ส่วนลูกสาวตัวน้อยชื่อว่ายายไหม ทั้งสามคนคุยเล่นกันหัวเราะมีความสุขกันตามประสาพ่อแม่ลูก ระหว่างนั้นไตก็ได้ขับรถผ่านวัดที่อยู่ทางเข้าบ้าน ยายไหมก็หันไปมองที่วัดนั้นโดยไม่ละสายตา หลังจากนั้นไตก็ขับรถมาถึงแฟลตที่พวกเขาอาศัยอยู่ ขณะที่พากันลงรถและกำลังจะขึ้นตึก ยายไหมก็มองไปด้านหลังและหยุดมองอยู่แบบนั้น จนพิมพ์หันไปถามยายไหมก็บอกว่าให้รอน้องด้วย แต่พอพิมพ์กับไตหันไปเห็นก็ไม่มีใครเลย ทั้งสองคนเลยรีบพายายไหมกลับขึ้นห้อง เช้าวันต่อมาไตก็ขับรถไปส่งยายไหมไปเรียน ระหว่างทางก็ผ่านวัดเดิม ยายไหมก็พูดเหมือนเดิมว่าให้รับน้องไปด้วย พิมพ์ก็สงสัยถามยายไหมว่าน้องที่ไหน และคิดว่ายายไหมอยากมีน้อง ตัดมาที่สาวม.ปลายคนนี้เธอชื่อว่าขวัญ ขวัญยืนคุยกับบอมแฟนของเธอ ทั้งสองคนเรียนอยู่ห้องเดียวกันเธอบอกกับบอมว่าเธอท้อง แต่บอมก็ไม่ยอมรับเพราะกลัวที่บ้านจะว่า และกลัวจะไม่มีอนาคต เธอเลยบอกกับบอมว่าเธอจะหาทางจัดการเอง ระหว่างนั้นเองพิมพ์ก็เดินเข้ามาเรียกให้บอมกับขวัญเข้าไปเรียน พิมพ์เป็นครูสอนที่โรงเรียนขวัญกับบอมนั่นเอง กลับมาที่ขวัญ เธอมาตรวจใหม่ให้แน่ใจว่าเธอท้องจริงๆ และหลังจากนั้นเธอก็นั่งหาวิธีข้อมูลจัดการกับปัญหาของเธอโดยที่มีบอมนั่งอยู่ข้างหลัง ทางด้านไตที่เขาเป็นนักข่าว ก็ได้มาทำข่าวที่มีนักศึกษาตุยเพราะว่าคลินิกเถื่อน ส่วนคนทำหนีไปแล้ว ระหว่างที่เขาถ่ายนักศึกษาอยู่นั้น อยู่ๆเขาก็เห็นว่านักศึกษาที่ตุยไปแล้ว ลืมตามามองหน้าเขา ทำเอาไตถึงกับตกใจหลังแทบหงาย และไตก็รีบชวนรุ่นน้องกลับบ้าน ตอนมืดพิมพ์ไปรับยายไหมกลับบ้านเอง ก็ได้แวะซื้อผัดไทยที่หน้าวัด ยายไหมที่ยืนรออยู่ข้างๆอยู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะและเรียกเธอ พิมพ์พอหันมาไม่เจอลูกก็รีบเดินตามหา จนเธอมองเห็นยายไหมเดินเข้าไปที่หลังวัดเธอเลยรีบตามไปจนมาถึงโกดังที่ใช้เก็บร่างพิมพ์ร้องเรียกยายไหมแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบของลูกระหว่างนั้นเองตู้หมายเลขเก้ากุญแจก็ถูกเปิดออกมาและหล่นลงพื้นก่อนที่ประตูจะค่อยๆเปิดออกและเธอก็เห็นว่าหมาเดินออกมาพร้อมกับคาบเด็กออกมาด้วยพิมพ์ตกใจกรี๊ดเสียงดังและเธอก็หันไปเจอยายไหมมายืนอยู่ข้างๆเธอเลยรีบดึงลูกมากอดเอาไว้ตัดมาที่ขวัญเธอมาปรึกษาแก้มเพื่อนของเธอเรื่องจัดการปัญหาท้องเพราะว่าเพื่อนเธอเคยทำมาก่อนเธอบอกว่าเธอกินยาแล้วแต่ก็ไม่ได้ผลแก้มก็พูดไม่ให้ขวัญทำเพราะว่าเธอคิดว่าบอมไม่อยากให้ทำส่วนที่บ้านขวัญถ้ารู้ว่าท้องคงไม่ว่าอะไรขวัญก็เลยบอกว่าบอมไม่อยากให้เธอทำแต่ก็ไม่เคยบอกว่าจะรับผิดชอบเธอเลยสักนิดส่วนแม่เธอก็อยู่ไกลมากคงไม่รู้เรื่องอะไรเลยกลับมาที่พิมพ์นั่งทำงานอยู่บนห้องขณะเดียวกันนั้นไตก็ขับรถมาถึงด้านล่างพอดีทั้งสองคนได้ยินเสียงเด็กหัวเราะพร้อมๆกันทั้งๆที่อยู่กันคนละที่พิมพ์เดินตามหาเสียงนั้นไปเรื่อยๆจนไปถึงห้องของยายไหมพอเปิดเข้าไปก็เจอยายไหมนั่งเล่นตุ๊กตาราวกับว่าเธอนั่งเล่นกับใครอยู่พิมพ์เห็นลูกยังไม่นอนก็คิดว่าเล่นรอพ่อพิมพ์ก็เลยบอกให้ยายไหมนอนเพราะว่าพ่อกลับดึกแต่ยายไหมก็ว่าเธอจะรอพ่อน้องก็บอกว่าจะรอด้วยพิมพ์เลยถามลูกว่าน้องที่ไหนไม่เห็นมีเลยยายไหมก็ยืนยันว่ามีบอกว่าเธอพาน้องมาด้วยพิมพ์เลยรวบรวมความกล้าถามยายไหมว่าน้องอยู่ที่ไหนยายไหมก็เลยชี้ไปที่กระเป๋านักเรียนด้านหลังของพิมพ์พิมพ์เลยค่อยๆหยิบกระเป๋ามาเปิดดูพอเปิดออกก็เจอหัวเล็กๆพิมพ์ก็รีบโยนด้วยความกลัวและกรีดออกมาเสียงดังไตที่ขึ้นมาพอดีก็รีบเข้ามาดูพิมพ์เลยบอกกับไตพอไตเปิดดูก็ไม่เจออะไรเลยนอกจากของเล่นไตถามยายไหมว่าเป็นของใครยายไหมก็บอกว่าของน้องเธอเอามาจากวัดเช้าวันต่อมาไตรีบกลับไปที่วัดและเอาของเล่นไปวางไว้ที่ศาลหน้าโกดังและเขาก็ได้ถ่ายรูปโกดังเก็บเอาไว้ระหว่างนั้นเองลุงสับปะเหร่อก็เข้ามาไล่ไม่ให้ถ่ายรูปไตก็เลยประชดโดยการกดถ่ายรัวๆก่อนจะเดินกลับออกไปไตกลับมาที่รถก็มาไล่ดูรูปปรากฏว่าบางรูปที่ถ่ายมีเหมือนหน้าเด็กลางๆเขาเลยเอากลับมาให้รุ่นน้องดูรุ่นน้องก็เห็นเหมือนกันแต่คิดว่าคงเป็นแค่แสงตัดมาที่ขวัญแก้มมาหาที่โรงเรียนแล้วก็คุยกันเรื่องที่ปรึกษากันไว้พอบอมเดินเข้ามาแก้มก็รีบเดินออกไปบอมเดินเข้ามาถามขวัญเรื่องท้องแต่ขวัญก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจัดการเองบอมเลยถามขวัญว่าจะไม่ทำแบบที่แก้มเคยทำใช่ไหมแต่ขวัญก็ไม่ตอบหลังจากนั้นบอมก็เลยมาถามนายแฟนเก่าของแก้มว่าแก้มมาหาขวัญที่โรงเรียนทำไมและตอนที่แก้มไปที่คลินิกเถื่อนแก้มไปที่ไหนแต่นายกลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างบอมก็เลยออกตามหาตัวขวัญเพราะเขาไม่อยากให้ขวัญทำแบบที่คิดทางด้านขวัญที่ตอนนี้แก้มพามาทำตามที่ขวัญต้องการแล้วคนที่ทำให้กับขวัญชื่อว่าก้อยเป็นอดีตพยาบาลเก่านั่นเองระหว่างที่ขวัญอยู่ด้านในแก้มก็ลอยอยู่ด้านนอกเธอมองเข้าไปก็เห็นเงาเด็กอยู่ตรงขวัญทำให้เธอตกใจมากกลัววิ่งหนีออกมาและก็เจอกับบอมที่เข้ามาหาพอดีพร้อมกับก้อยที่เดินถือถุงสวนออกไปบอมก็เลยถามแก้มว่าขวัญอยู่ไหน แก้มเลยบอกว่าอยู่ที่ห้องสุดท้ายก่อนจะวิ่งหนีออกไปบอมก็เลยรีบวิ่งเข้าไปตามหาขวัญเข้าไปก็ไม่เจอขวัญนอนอยู่บนเตียงเขาเลยค่อยๆเดินไปดูที่ห้องน้ำพอเปิดเข้าไปก็เจอขวัญนั่งร้องไห้อยู่บอมก็เลยพาขวัญกลับมาที่ห้องทางด้านก้อยก็เอาถุงที่เขาจัดการเอาออกแบบไม่ถูกต้องมาให้ลุงสับปะเลอซึ่งลุงสับปะเลอก็รับจ้างเอาร่างจากก้อยมาทิ้งที่โกดังวัดนี้นั่นเองตอนมืดไตที่นอนไม่หลับเขาลุกขึ้นมาที่ห้องทำงานรูปในห้องทำงานของเขามีรอยมือเด็กเต็มไปหมดเช้าวันต่อมาไตบอกกับยายไหมว่าไม่ให้เล่นรูปเพราะกลัวจะแตกบาดมือแต่ยายไหมก็บอกว่าเธอไม่ได้ทำน้องเป็นคนทำเวลาผ่านไปจนมืดยายไหมที่นั่งทำการบ้านอยู่กับแม่พอพิมพ์ลุกออกไปอยู่ๆเธอก็เดินไปที่ระเบียงหลังจากนั้นยายไหมก็มานั่งเล่นชิงช้าอยู่คนเดียวแต่เธอกลับร้องไห้ด้วยความกลัวตะโกนเรียกพ่อกับแม่ส่วนพิมพ์ที่ออกมาไม่เจอลูกก็ตะโกนหาลูกใหญ่ไตที่กลับมาถึงก็ได้ยินเสียงยายไหมร้องเลยรีบเข้าไปอุ้มยายไหมเอาไว้หลังจากที่ยายไหมเข้านอนแล้วพิมพ์ก็มาปรึกษากับไตว่ายายไหมดูแปลกๆเรื่องที่พูดถึงน้องเธอเริ่มกลัวแล้วไตเลยว่ายายไหมยังเด็กน่าจะยังไม่มีอะไรและยายไหมก็คงแค่อยากมีน้องกลับมาที่บอมเขาตื่นมากลางดึกพอได้ยินเสียงเด็กร้องเขาเดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆก็เห็นว่าขวัญยืนร้องไห้เหมือนคนตุยไปแล้วและบอมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเขาฝันไปนั่นเองเช้าวันต่อมาพิมพ์เรียกนายเข้าไปถามว่าทำไมบอมกับขวัญถึงไม่มาเรียนและเค้นถามว่าทั้งสองคนมีปัญหาอะไรกันส่วนทางด้านบอมที่เฝ้าขวัญอยู่อยู่ๆขวัญก็เกิดปวดท้องขึ้นมาบอมจะพาไปหาหมอแต่เธอก็ไม่กล้าไปพิมพ์ที่ตอนนี้รู้เรื่องก็รีบมาหาขวัญที่ห้องโดยที่มียายไหมตามมาด้วยพิมพ์เคาะเรียกขวัญแต่ก็ไม่มีใครมาเปิดประตูพิมพ์เลยลองเปิดประตูเข้าไปก็พบว่าประตูไม่ได้ล็อกพิมพ์เดินหาขวัญทั่วห้องจนมาเจอขวัญที่หลบกับบอมอยู่ที่ระเบียงพิมพ์เลยรีบพาขวัญมาส่งโรงพยาบาลแล้วก็คุยกับทั้งสองคนในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วพิมพ์เลยบอกให้บอมดูแลขวัญดีๆแล้วเธอจะมาเยี่ยมใหม่ตัดมาที่สาวสวยคนนี้เธอชื่อว่าสาเธอเป็นนักศึกษาสาวที่ดูเหมือนว่าชีวิตตอนนี้เธอกำลังแย่แถมตอนนี้เธอก็ท้องกับใครไม่รู้อีกด้วยกลางดึกพิมพ์ตื่นขึ้นมาเพราะว่าความเป็นห่วงลูกและยายไหมก็หายออกไปจากห้องจริงๆพิมพ์กับไตรีบออกตามหายายไหมจนมาเจอยายไหมยืนอยู่ริมบันไดยายไหมบอกว่าน้องชวนเธอมาเล่นไตเลยค่อยๆเข้าไปหาและดึงลูกเอาไว้วันต่อมานายมาเยี่ยมขวัญที่โรงพยาบาลนายบอกกับบอมว่าแก้มตุยแล้วเพราะว่าไปดื่มกับแฟนใหม่มาแฟนใหม่เมาแล้วขับรถตกทางด่วนจนตุยทั้งคู่สักพักพิมพ์ก็เข้ามาเยี่ยมขวัญแล้วบอกว่าเธอบอกกับพ่อแม่ทั้งสองคนแล้วและก็บอกข่าวเรื่องแก้มตอนมืดระหว่างที่ไตวิดีโอคอลคุยงานกับรุ่นน้องอยู่นั้นรุ่นน้องก็มองเห็นยายไหมยืนอยู่ข้างหลังไตก็ทักว่าลูกติดพ่อนะไตเลยหันไปดูแต่ก็ไม่เจอใครและบอกว่ายายไหมออกไปกับพิมพ์เขาอยู่คนเดียวเขาคิดว่ารุ่นน้องแกล้งเขาก็เลยแกล้งกลับบ้างทันใดนั้นเองอยู่ๆจอก็เหมือนมีปัญหา และพอจอติดขึ้นมาเขาก็เห็นเงาเด็กปรากฏขึ้นมาในกล้องไตตกใจกลัวมากรีบกระโดดลุกจากเก้าอี้แล้วก็ไปเอากล้องวิดีโอมาตั้งถ่ายเอาไว้เวลาผ่านไปสักพักพิมพายายไหมกลับมาถึงบ้านไตก็รีบเข้าไปถามหากล้องวิดีโออีกตัวและเขาก็เอามันออกมาตั้งถ่ายไว้ในบ้านพอเขาล้มตัวลงนอนก็เหมือนมีบางอย่างวิ่งชนกล้องจนล้มเขาลุกไปตั้งใหม่มันก็ล้มอยู่แบบนั้นไตก็เลยนั่งจ้องจนคิดว่ามันไม่ล้มแล้วพอเขานอนหลับไปกลางดึกกล้องก็เกิดล้มอีกครั้งจนถึงเช้าไตตื่นขึ้นมาเห็นว่ากล้องล้มอยู่เขาก็รีบกดเล่นดูย้อนหลังก็เห็นเงาดำเหมือนเด็กคลานขึ้นบนเตียงส่วนพิมพ์ที่ลุกขึ้นมาดูด้วยก็ตกใจมากรีบทิ้งกล้องไปหายายไหมไตก็มาดูกล้องอีกตัวที่เขาถ่ายเอาไว้ก็เห็นเงาเด็กอีกทางด้านพิมพ์ที่ตอนนี้มาหายายไหมก็เห็นว่ายายไหมไปนั่งอยู่บนระเบียงห้องยายไหมบอกว่าเธอไปหาน้องยายไหมถามไตว่าพ่อไม่รักน้องหรอน้องบอกว่าพ่อไม่รักน้องพิมพ์ที่ได้ยินก็เริ่มกลัวและกอดลูกไว้แน่นหลายวันต่อมาลุงสัปเหร่อก็ยังรับงานจากก้อยเหมือนเดิมทุกๆวันก้อยเอามาส่งแบบไม่ขาดสายและในวันหนึ่งอยู่ๆทุกคนก็เกิดเจอเรื่องราวแปลกประหลาดไตที่ยายไหมบอกพ่อว่าน้องมาแล้วก่อนที่รถของเล่นจะวิ่งเข้ามาเองและพิมพ์ก็ร้องเหมือนเด็กจนยายไหมกลัวและบอกน้องว่าพอแล้วอย่าทำแม่ส่วนก้อยที่กลับมาจากวัดเธอก็ได้ยินเสียงเด็กร้องก่อนที่เธอจะขึ้นไปบนเตียงราวกับว่าเธอโดนบังคับเธอโดนผีเด็กบังคับให้ทำร้ายตัวเองเธอสู้กลับและหนีออกไปได้แต่อยู่ๆเธอก็ปวดท้องขึ้นมาก่อนที่จะมีน้ำแดงไหลออกมาเต็มขาไปหมดก้อยก็เลยบอกว่าเธอช่วยเด็กทุกคนให้ไปเจอกับพ่อแม่ที่รักจริงๆและเหมือนจะได้ผลผีเด็กเลิกจัดการกับก้อยและเงียบหายไปส่วนสาที่ตอนนี้เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่ในห้องคนเดียวเพราะห่มเธอถูกดึงออกประตูหน้าต่างในห้องก็เปิดปิดเสียงดังก่อนที่เธอจะเห็นผีเด็กโผล่มาจากเพดานสารีบวิ่งออกมาจากห้องและเธอก็โดนดึงลงไปในสระน้ำพอเธอพยายามขึ้นมาได้ผีเด็กก็โผล่มาดึงเธอลงน้ำไปอีกก่อนที่ภาพจะตัดไปกลับมาที่ไตที่พยายามจับพิมพ์เอาไว้แต่สู้แรงผีไม่ไหวจนโดนผลักไปชนกับโต๊ะและสลบไปพอไตรู้สึกตัวตื่นขึ้นมายายไหมกับพิมพ์ก็หายไปแล้วเขาคิดว่าทั้งสองคนโดนพามาที่โกดังวัดแน่ๆเขาเลยรีบตามไปทันทีไปถึงอยู่ๆประตูบานหนึ่งก็ถูกเปิดออกและมีบางอย่างหล่นออกมาเต็มไปหมดไตที่ตกใจกลัวก็รีบวิ่งออกไปทางด้านพิมพ์ที่ตอนนี้เธอรู้สึกตัวก็พบว่าตัวเองกับยายไหมโดนขังอยู่ในโกดังพิมพ์พยายามทุบประตูเรียกให้คนช่วยไตที่อยู่ด้านนอกได้ยินเสียงก็รีบทุบประตูออกไตพยายามดึงพิมพ์ออกมาจนสำเร็จและรีบเข้าไปอุ้มยายไหมออกมายายไหมถามไตว่ารักยายไหมไหมไตก็บอกว่ารักสิและยายไหมก็ถามกลับว่าทำไมพ่อไม่รักหนูแบบนี้บ้างไตที่ได้ยินแบบนั้นก็นิ่งไปสักพักก่อนที่เขาจะเห็นว่าในมือที่เขาอุ้มอยู่ไม่ใช่ยายไหม แต่เป็นสอพอเด็ก ทันใดนั้นเองสอพอเด็กในมือของไตก็ดิ้นขยับอย่างแรง จนไตตกใจอยู่ในภวังค์หลอนคิดว่าเขาตกอยู่ในบ่อบ่อหนึ่ง และไตก็ช็อกนิ่งตาค้างไปกับพื้น เช้าวันต่อมาตำรวจมาที่วัดกันเต็มไปหมด พอได้รับแจ้งจากพิมพ์ ว่ามีสอพอเด็กอยู่ในโกดังวัดเยอะมากๆ ตำรวจก็เลยให้สัปเหร่อเปิดประตูทุกบานออก แล้วมันก็มีเยอะมากจริงๆ และสุดท้ายเรื่องราวก็ถูกสาวไปถึงตัวก้อย ก้อยกับลุงสัปเหร่อโดนตำรวจจับ ทั้งคู่ทำไปเพราะว่าเงินทั้งนั้น ลุงสัปเหร่อบอกกับตำรวจว่าสอพอเด็กทั้งหมดที่เขารับมา มี สองพันสองร้อย ร่างเลยทีเดียว ทางด้านขวัญที่ตอนนี้หมอบอกว่าเธอมีลูกไม่ได้อีกต่อไปแล้ว บอมก็รู้สึกผิดมากที่ทำให้ขวัญต้องเป็นแบบนี้ ส่วนทางด้านไตที่ตอนนี้เขายังคงอาการหนักอยู่ ตาช็อกค้างเพราะสมองของเขารับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก ยายใหม่ที่มาเยี่ยมไต อยู่ๆเธอก็เดินไปนั่งที่เตียงข้างๆที่กำลังตรวจครรภ์อยู่ และเธอก็เปิดผ้าม่านออกก่อนจะกลับไป และเตียงข้างๆที่นอนอยู่นั้นก็คือสานั่นเอง เธอมีอาการเดียวกันกับไต และเรื่องก็ได้เล่าเรื่องราวก่อนหน้านี้ สาเป็นกิ๊กกับไตนั่นเอง เธอมีอะไรกับไตจนท้อง แต่ไตก็ไม่ยอมรับเพราะเขามีครอบครัวแล้ว เขาไม่ให้สาเก็บเอาไว้ และด้วยความที่สารักไตมากๆก็ยอมทำตาม และเธอก็ดันมาท้องกับไตอีกครั้ง แต่ไตก็ไม่รับเหมือนเดิม ครั้งนี้สายังไม่ทันจะได้ทำอีกครั้ง เธอกลับโดนผีเด็กหลอกจนเป็นแบบนี้ซะก่อน จบลงไปแล้วสำหรับ The Unborn Child เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย